การเดินทางของเราจะไม่มีจุดสิ้นสุด จนกว่าเราจะได้พบเจอสิ่งใหม่ๆ ผมกับเพื่อนก็ไม่รอช้า หยิบกุญแจมอเตอร์ไซค์แล้วก็ออกเดินทางมายังอำเภออุบลรัตน์ ห่างจากตัวเมืองขอนแก่นประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร จุดหมายปลายทางครั้งนี้ของเราจะมาวัดพระพุทธบาทภูพานคำ วัดได้ตั้งอยู่บนไหล่เขาของภูพานคำของอำเภออุบลรัตน์ เป็นที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทจำลอง หลวงพ่อพระใหญ่พระพุทธอุตตมหามงคลอุบลรัตน์องค์สีขาว หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าหลวงพ่อขาว ประดิษฐานอยู่บนฐานดอกบัวสีชมพูที่มีความสูงขององค์พระ สิบสี่ เมตร แต่ก่อนที่จะได้เดินขึ้นไปสักการะหรือชมความงดงาม จำเป็นต้องเดินขึ้นขั้นบันไดยาวสูงถึง หนึ่งพันสี่สิบเก้า ขั้น